คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมคนที่กำลังมองหารถราคาไม่เกิน 500,000 300,000 400,000 คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมกันค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ค่ะ และตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์สาขา1นะคะ ที่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพค่ะแล้วคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมนะคะ ในเอางี้จะพาไปดูลูกค้า พาไปดูลูกค้า พาไปดูรถนะคะ ราคาไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 300,000 400,000 ไม่เกิน 500,000 นี้นะคะ ใครที่ตั้งงบอยู่ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่ทางเพชรยนต์มามอบให้กับคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวคันแรกเดี๋ยวจะพาไปรับชมนะคะ เป็นตัว Eco Car ก่อนเลยดีกว่า ตัว Mazda คือนานๆทีนะที่จะมี Mazda เข้ามาเนาะในเพชรยนต์แต่ว่าก็มีนะไม่ใช่ไม่มี มีทั้ง Mazda Hatchback แล้วก็ซีดาน มาดูคันแรกกันก่อน คันนี้นะคะจะเป็นตัว Mazda ปี 2020 คันนี้ 399,000 ไมล์ถือว่าไมล์น้อยอยู่นะ ไมล์อยู่ประมาณ 72,000 ถือว่าระยะทางเหมาะสม คันนี้สีเทาดำค่ะคุณลูกค้าขานะคะ สีเทาดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะที่กำลังมองหา อยากได้รุ่น Mazda อยู่หรือว่าเป็นสาวก Mazda นะคันนี้เป็น Mazda 2 1.3 SP ซีดาน 4 ประตูนะคะ นี่อันนี้การันตีสภาพเดิมค่ะนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Mazda 2 เซ็นเซอร์รอบคันเลย หน้าหลังสีเทาดำค่าตัว 399,000 พี่ขาเดี๋ยวดูภายในสักนิดหนึ่งชแวบดูภายในสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะเป็นปุ่ม push start นะเหยียบเบรกกดปุ่ม start ค่ะนะคะ ได้หน้าจอมาด้วยภายในเนี่ยเขาก็จะได้ออปชั่นจัดเต็มนะ Mazda ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ได้ออปชั่นก็ให้มาคุ้มค่าอยู่ ใครสนใจหรือกำลังมองหา Mazda 2 อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ 200,000 399,000 399,000 ค่ะ 1.3 SP ซีดานไมล์ 72,000 โลค่ะคุณลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันบ้าง ใครสนใจคันนี้นะคะ และติดตามคลิปนี้อยู่แคปหน้าจอส่งทักเข้าไปหาแอดมินเราได้นะคะ มาดู Vios กันบ้างอ่ะเรามี Vios นะมากถึงโอ้โห 40-50 คันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ ข้อ 2 เช็คระยะต่อประวัติศูนย์ได้เลย และรถทุกคันค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มมีทุกคัน พี่ขาสบายใจได้นะ ซื้อรถกับเพชรยนต์ของเราเราขายความสบายใจ เราไม่หนีไปไหนที่นี่เป็นที่ของเจ้าของเขาเองนะคะ อยู่มา 24 ปีแล้ว มีเล่มทุกคัน และสโลแกนก็คือเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น หากนำรถออกไป และเจอ มีตัดต่อตัวเครื่องตัวถังชนหนักพลิกคว่ำเอาหลักฐานมาได้เลยยินดีซื้อคืน นะคะคันนี้เป็น Vios นะคะสีดำ เป็นปี 2019 ตัวนี้จะเป็นตัวมิด ถ้าเทียบกับปี 2018 ตัวมิดนี้จะเท่ากับว่าเป็นตัว G จะเทียบเท่ากับตัว G คือตัวท็อปสุดเลยพี่ขาตัวท็อปสุดเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอก นะคะแล้วก็กระจังหน้าด้านหน้าตัวนี้เป็นโฉมล่าสุดของ Vios เลยนะปี 2019 ตัวนี้ถ้าเทียบเท่ากับปี 2018 เขาตอนปี 2018 จะเป็น G J เนาะE นะคะและอันนี้คือ 2019 เขาก็จะเปลี่ยนนะคะตัวนี้เดี๋ยวมาดูภายในสักนิดหนึ่ง ได้เป็นเบาะหนังค่ะนะคะได้เป็นเบาะหนังแล้วก็คอนโซลภายในเนี่ยก็จะได้เป็นสี Rose Gold นะคะก็คุมโทนเป็นสีดำได้หน้าจอมานะคะแอร์นะคะก็จะเป็นแบบว่าออโต้นะเกียร์ออโต้เล่นเป็นเกียร์เป็น manual ได้นะก็ภายในสะอาดสะอ้านค่ะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคันนี้ไมล์อยู่ 90,000 โลค่ะนะคะ 90,000 โลเราการันตีสภาพเดิมทุกคันค่ะสามารถเข้ามาทดลองขับได้ปรึกษาเครดิตได้อย่าเก็บไว้ในใจนะในเรื่องของเครดิตลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยดูเราแต่ว่าแบบเฮ้ยเครดิตไปได้ไหมดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวไม่ได้รถนะคะคุณพี่ขานะคะ เอาเครดิตมาปรึกษาได้ เซลล์เรานะคะหรือว่าที่ปรึกษาการขายเขาจะมีคำตอบช่วยลูกค้าได้ค่ะนะคะ แล้วก็นี่ มีกระเป๋าใส่เอกสารทั้งสองเบาะเลยกระเป๋าจิงโจ้ เบาะหนังเรียบตึงนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ สำลักแล้ว ราคาอยู่ที่ 369,000 369,000 ก็ถ้าจะออกฟรีดาวเลยนะฟรีดาวจัดยอดเต็มได้จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ต้นๆนะคะ 7,000 ต้นๆแต่ถ้ามีดาว 30,000 40,000 ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 3,700 3,700 ประมาณ 6,700 ประมาณนี้นะคะอยู่ประมาณนี้ 369,000 นะคะอ่ะมาดูคันต่อไปบ้างรถยาริสอีโคคาร์นะคะส่วนใหญ่แล้วรถอีโคคาร์เนี่ยจะเป็นรถบ้านยาริสจากเพชรยนต์จะเป็นรถบ้านไมล์น้อยๆก็จะเป็นรถที่เจ้าของเดิมอาจจะไม่สามารถผ่อนผันภาระไปได้นะคะถ้าเป็นยาริสของเรานะส่วนใหญ่วีออสก็จะมีรถบ้านบ้างนะคะ 80% ก็จะเป็นรถประวังจากหน่วยงานเราจะคัดเกรดรถมาค่ะนะคะพี่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของ เอารถออกไปจะเจอใครมาทวงมาถามไหมเข้าใจเนาะเพราะว่าช่วงนี้ในเรื่องของรถมือสองแต่ว่าเพชรยนต์ค่ะพี่ขามั่นใจได้นะคะมั่นใจได้เลยคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris 1.2 Sport ตัวสปอร์ตตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 429,000 ปี 21 ไมล์ 41,000 โล ไมล์ 41,000 โลค่ะถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะถือว่าระยะทางเหมาะสมนี่ ด้านหลังด้านท้ายเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ก็เป็นรถอีโคคาร์ค่ะนะคะยาริสเราก็มีซีดาน 4 ประตูเหมือนกัน 5 ประตูเราก็มีค่ะ สามารถเข้ามาดู สามารถเข้า อยากให้เข้ามาไง <laughs> สามารถเข้ามาดูเข้ามารับชมนะคะ ในส่วนของตัวรถได้ค่ะนะคะ ไฟท้ายเดิมนะคะ นี่ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง นี่นะคะ ก็ 5 ประตู 5 ประตูเนี่ยจะเน้นเก็บของได้เยอะ คือห้องผู้โดยสารกับห้องเก็บสัมภาระเขาจะเชื่อมต่อกันนะเชื่อมต่อกันแล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะค่ะ เพราะว่าสามารถพับเบาะให้เรียบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประหยัดประหยัดนะคะ 1.2 Eco Car เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะมาดูอีกสักหนึ่งคันค่ะ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูเหมือนกัน เอาใจวัยรุ่นสาย Honda ค่ะกับ Honda Jazz นะคะคันนี้สีดำ สีดำเป็นสีที่ยอดนิยมนะดุดันสีดำสีขาว แต่ว่าในพูดในเรื่องของข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือ ถ้าเราล้างทำความสะอาดบ่อยๆเขาจะดูแบบสะอาดสะอาดแต่ว่าอาจจะแบบเลอะง่าย แต่ว่าถ้าเราล้างทำความสะอาดบ่อยๆเขาก็จะดูแบบ ดูใหม่อยู่เสมอค่ะนะสีขาวสีดำเนาะก็หลายๆท่านที่มองหาชอบ อยากได้รถสีดำคันนี้เป็น Honda Jazz 1.5 SV 445,000 บาทค่ะ ปี 2017 ไมล์40,000 โล คันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 49,000 โลนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Honda Jazz SV นะคะ ตัว SV ปี 2017 ตัว GK นะคะ ตัวนี้ GK Jazz GK วัยรุ่นใครมองหาแจ๊สสีดำอยู่นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector ก็ข้อดีเปลี่ยนหลอดได้ง่ายนะคะ เป็นฮาโลเจนเนาะแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ กระจังหน้าด้านหน้าสวยงามค่ะนะคะ รถทุกคันเราคัดเกรด โครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูเรื่อยๆค่ะคุณลูกค้าคะนะคะ เรามีให้เลือกมากมายเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือ Vios สีเทาดำให้ดูสีนิดนึงก่อนนะคะ สีเทาดำนานๆจะเข้ามาที ดูหล่อเลยยังไม่ติดจองนะคะ หรือว่าจะเป็นยาริส ซีดาน 4 ประตู อันนี้ก็จะเป็น สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำเป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะ บางทีแบบเลอะขี้ฝุ่นมองไม่เห็นนะคะ แต่สีดำสีขาวอาจจะเลอะง่ายนิดนึง แต่ถ้าเราล้างทำความสะอาดบ่อยๆ ก็ตรงนี้ก็จะดูใหม่อยู่เสมอค่ะนะคะ แล้วก็จะมี อัลติสนะคะ มีอัลติสปี 2016 แต่ตรงนี้น่าจะไม่อยู่ 339,000 ถ้าใครที่จะมองอีกรุ่นหนึ่งโฉมหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นโฉม minor change 489,000 ปี 2018 คุณลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นโฉม Minor Change รุ่นนี้จะเริ่มตั้งแต่ปี 2016 ปลายปี 16 ปลายปีก็จะเป็นโฉมรุ่นนี้แล้วนะคะ ใครที่อยากได้รถเก๋งขนาดกลางนั่งสบายนะคะ แล้วก็ถึกอึดทน เอาไปใช้งานได้ยาวๆนะคะ อัลติสขายดีมากที่นี่นะคะ เรารับประกันเลยนะ เรารับประกันแล้วเราก็จะมีเซลล์ที่ เก่งในด้านอัลติสเลยนะคะอ่ะ ดูอัลติสได้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ best seller เลยที่นี่ขายดีมากนะคะ ขายดีมาก คิดถึงอัลติสคิดถึงเพชรยนต์คุณลูกค้าคะแต่ว่าเราไม่ได้จะมีอัลติสอย่างเดียวนะ Vios เราก็มีนะคะ แล้วก็มีรถหลายรุ่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู หลาย ๆ คันดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันดีกว่า ไปดูด้านนู้นกันค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูอัลติสอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นโฉม All New นะคะ เป็นอัลติสโฉม All New ปี 2019 <laughs> รุ่นนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่ปี 2019 ปลายปี จะได้เป็นโฉม All New มาเลย สีเทานะคะ สีบรอนซ์เงิน ไมล์อยู่เพียงแค่ 115,000 โลค่ะ คันนี้นะคะราคา 499,000 ก็ยังไม่เกิน 500,000 นะ ใครที่อยากได้โฉม All New นะคะ โฉมใหม่ล่าสุดของตัว Altis เลยนะคะ เราก็มีนะคะ ก็ราคาไม่เกิน 500,000 ค่ะ มี 499 489 ก็มีนะคะ ก็ยังเหลืออยู่นะคุณลูกค้าค่ะ ดูภายในค่ะ ภายในนะจะได้เป็นเบาะสี two-tone นะคะ ให้ระบบ ให้ความสัมผัสเหมือนแบบ soft touch นั่งเบาะอัลติสรุ่นนี้เหมือนนั่งเบาะแคมรี่เลย นะคะ ภายในนะเขาก็จะปรับโซนใหม่เป็นโซน All New เนาะก็จะเป็นแบบเบาะสี two-tone พวงมาลัยแบบใหม่มีฟังก์ชันด้านซ้าย คอนโซลด้านหน้าเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ แตกต่างจากอัลติสเมื่อกี้นะรุ่นเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นโฉม All New ค่ะ 499,000 ไมล์เพียงแค่ 110,000 โลเองนะคะถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ ก็ตัวนี้ได้หน้าจอ ไม่ใช่ได้หน้าจอเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรได้กล้องบันทึกภาพด้านหน้ารถนะคะ มีไฟนะคะ ด้านหลังด้านหน้า มีกระจกแต่งหน้าให้นะคะนี่อ่ะก็เปลี่ยนแผงคอนโซลใหม่ภายในก็จะเพิ่มความหรูมากยิ่งขึ้น แล้วก็ด้านท้ายด้านหลังเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนใหม่เลยนี่ค่ะ ก็มี 2 ตัวด้วยกันแล้วก็มีสีดำด้วยนะคะ สนใจทักเข้ามานะคะอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ ให้ดูบรรยากาศก่อนวันนี้นะคะ คนเยอะมากนะลูกค้าเยอะมากนะคะ นี่อันนี้คือดงอัลติสนะคะ มีให้เลือกหลายคันเลยค่ะ สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้นะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูตรงนู้นกันนะคะ นี่ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายคันนะคะ ก็จะมีอัลติสนะที่ราคาไม่เกิน 500,000 ก็มีโฉม All New นะคะโฉม Minor Change อ่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเดินทางนี้ดีกว่า นี่ ขอชแวบนิดนึงได้ไหม359,000 ไมล์ประมาณ 84,000 โล สีแดง ตัวนี้เป็นตัว High ขอโทษตัวนี้ 389,000 389,000 ไมล์อยู่ประมาณ 80,000 โล ตัวนี้เป็นตัว High ตัวท็อปสุดเลย ตัวท็อปสุดนะคะ ตัวนี้ดูแม็กได้เลย แม็ก5ก้านตัวนี้ตัวท็อปแวบนิดนึงนะคะน้องเขาถ่ายคลิปอยู่ มาดูอีกหนึ่งคันค่ะพี่ขา ใครอยากได้รถแนว MPV ตัวนี้จะเป็นตัว Honda BRV 1.5V ตัวนี้เป็นปี 2016 ตัวนี้ประหยัดมากตัวนี้เดี๋ยวหนึ่งขอส่องก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็น 5 ที่นั่ง พี่ขา MPV เนี่ยเราจะมีเป็น 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่ง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้เป็น BRV เป็น 5 ที่นั่ง และให้น้ำหนึ่งให้ดูด้านหน้าก่อน อันนี้จะคุมโทนสีดำนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังรักษาความสะอาดง่ายนะคะ รักษาความสะอาดง่าย คือนั่งสบายอ่ะก็ถือว่ากว้าง ก็คือรถเนี่ยจะมีแบบแนวถ้าเป็นพวก MPV เนี่ยจะเทียบเท่ากับรถเก๋งนะคะ ในเรื่องของขนาดความสูงในเรื่องระดับนะ แต่ว่าก็จะมีเป็น 5 ที่นั่งแล้วก็ 7 ที่นั่งด้วยกัน คันนี้เป็น Honda BRV 1.5V นะคะ 379,000 379,000 ค่ะพี่ขา คันนี้ก็ถ้าจัดฟรีดาวนะ ยังสามารถจัดยอดได้เต็มฟรีดาวได้อยู่ ถ้าจะฟรีดาวออกรถ0 บาทเลยจะผ่อนอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 7,100 ประมาณนี้ค่ะนะคะ แต่ว่าถ้ามีดาว 30,000 40,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ไปปลาย 6,700 6,800 อยู่ประมาณนี้ สนใจทักมาแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึง คันนี้น้ำหนึ่งว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการห้องเก็บสัมภาระหรือว่าด้านหลังกว้างนะที่อยากได้แบบห้องด้านหลังกว้าง นี่ค่ะ ว้าว อุ้ยนั่งได้เลยนะ นั่งได้เลยนะน้ำหนึ่งเคยเห็นแบบว่า หอบของแบบเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ ปูนอนได้เลยนะ ถ้าเราแบบไปออกแคมป์เนี่ย กว้างจริง เป็นรถแบบว่า 5 ที่นั่งอะเนาะขนาดความกว้างอ่ะหรือทำไม <laughs> ให้ดูได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะพับเบาะได้ประมาณนี้นะคะ แถวที่ 2 ก็จะพับอยู่ประมาณ 60-40 นี่ค่ะ เพดานกว้างโปร่งโล่งสบายในเรื่องของโครงสร้างรถเนี่ยอันนี้คือมั่นใจอยู่แล้วนะคะ อันนี้น้ำหนึ่งให้มาดูรวมๆเนาะอ่ะนี่ อันนี้สีเทาดำนะคะ 379,000 รองรับ E85 ด้วย 379 ปี 2016 นะ ปี 2016 ไม่อยู่เพียงแค่ 148,000 โล เท่านั้นเองค่ะนะคะ ชอบคันนี้แคปหน้าจอมาได้เลย แล้วก็ส่งไปให้ทางแอดมินเราได้เลยค่ะ นอกจากนี้เราก็มีหลายคันอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีโคคาร์ขนาดเล็ก 269,000 269,000 ปี 19 ไมล์ 50,000 โล สีขาวนะคะ หรือจะเป็น Honda สาวก Honda มาอีกแล้วนะตัวนี้จะเป็น Honda City 1.5 SV 339,000 นะคะอ่ะมาดูต่อเดี๋ยวจะให้ดูรวมๆเนาะเพราะว่ามีหลายคันจริงๆมีหลายคันจริงๆเพราะว่าถ้าน้ำหนึ่งแบบว่า รายละเอียดหมดเนี่ย4 ชั่วโมงพี่ต้องนั่งดูน้ำหนึ่งนะ4 ชั่วโมง คันนี้นะคะเป็น BRV 1.5V อันนี้ 439,000 ไมล์ 93,000 อันนี้ปี 19อันนี้เป็น BRV ปี 19 อันนี้ปี 16 เมื่อกี้ปี 16 อันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มาดูยาริสอันนี้ 425,000 บาท ปี 21 ไมล์ 30,000 โล ไมล์ 37,000 โล ปี 21 ค่ะ 425,000 สนใจคันไหนทักมา ที่น้ำหนึ่งบอกมาทุกคันเนี่ยสามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้อยู่ที่เครดิตลูกค้า อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งพี่ขาในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามปรึกษาได้เลย เอกอาชีพอะไรที่ออกง่ายที่สุดเดี๋ยวน้ำหนึ่งบอกท้ายคลิปดีกว่า มาดูคันนี้ คันนี้ 439,000 เป็น Toyota Sienta ตัว G นะคะตัว G ตัว G ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะคะตัวรองท็อปก็ ประตูนะคะ ก็ฝั่งซ้ายน่าจะเป็นไฟฟ้า ฝั่งขวาเป็น manual นะคะฝั่งด้านซ้ายเป็นไฟฟ้าส่วนฝั่งขวาเป็น manual นะคะ อ่ะ เรามีตัว V ด้วยนะ1คัน แต่ว่าคันนี้ราคาอยู่ที่ 439,000 พี่ขาเข้ามาดูได้นะ เพราะว่าเพชรยนต์น่ะเขาจะมีสาขาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีเสรีไทย 95 ติดถนนนะคะ เป็นที่เดียวกันค่ะ อันนี้ภายในได้เป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้า อันนี้ก็คือคอนโซลด้านหน้า ก็ถือว่ากว้างนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง รถครอบครัว 7 ที่นั่ง เซนต้านี้น่าจะอยู่ในMPV น่าจะอยู่ในจัดอยู่ในหมวด MPV เนาะนะคะ เพราะว่า หลังๆมาเนี่ย MPV ก็เริ่มจัดระดับให้เท่ากับ SUV แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ถึงระดับตรงนั้นเนาะนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ ก็ตัวนี้อยู่ที่ลดราคานะจาก 469 เหลือ 439,000 นะเป็นตัว G ตัวรองท็อปค่ะพี่ขา เอาคันนี้ไปใช้งานรถครอบครัวขนาดเล็กเครื่อง 1,500 นะคะ ก็เดินทางไปต่างจังหวัดได้สบายๆนะคะ เดินทางขับขี่ในเมืองเครื่อง 1,500 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรถประหยัด แล้วก็รถครอบครัวก็นั่งได้สบายๆนะคะ ถ้าไม่อยากได้รถขนาดใหญ่เกินไปนะคะ ก็เป็นเซียนต้าตัวนี้นะคะก็ได้ ก็มีปุ่มนะ มีปุ่มด้านข้างกดเปิด กดจากรีโมทก็ได้นะคะ เปิดประตูแต่ต้องเป็นฝั่งไฟฟ้านะคะอ่ะมา รถทุกคันเรารับประกันนิสสันโนตเป็นอีโคคาร์ที่โคตรคุ้มสุด เพราะว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่ ถือว่าใหญ่กว้าง นะคันนี้ค่าตัวอยู่ ขอเดินอ้อมนิดนึง 299 แต่คันนี้ติดจองอยู่นะ เลื่อนไปเถอะติดจองอยู่เอาละค่ะนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ pan ดูเรื่อยๆ pan ดูเรื่อยๆนะ pan ดูเรื่อยๆ เราก็มีรถหลายคันอยู่หลายคันอยู่ อ่ะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาอยู่ใน ที่เรากำหนดไว้ไม่เกิน 500,000 ตัวนี้ 449,000 พี่ขาคันนี้เป็นรถบ้านขับมือเดียว เนื่องจากลูกค้าเอารถคันนี้ออกจากป้ายแดงนะ เอามา turn เพื่อเอารถครอบครัวขนาดใหญ่ไป เขามาเอารถครอบครัวตอนนั้นน่าจะเอาเป็น MU-X ไปเป็นขนาดใหญ่ปีใหม่ไปเหมือนกัน อันนั้นก็เอาไปไมล์น้อยไป เพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้ซื้อป้ายแดงนะคะ เราดูเช็คระยะเช็คประวัติเรียบร้อยแล้ว อันนี้เช็คจากศูนย์ได้ ไมล์เพียงแค่30,000 โลเอง เหมือนลูกค้าซื้อ รถรุ่นมาผิดอะแล้วก็อยากได้รถขนาดใหญ่ขึ้น ก็กว่าจะตัดสินใจนะ เอามาขายมา turn เราได้นะคันนี้ สนใจทักมาได้ค่ะ 0961984963อ๋อ <laughs> หรือว่าตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพี่ เมื่อกี้เป็นเบอร์น้ำหนึ่งเอง <laughs> แอบนิดนึงตากล้องยิ้ม อะค่ะ มาดูคอนโซลนี่ก็ถือว่ากว้างนะ เป็น เซียนต้าเนาะนี่ก็ตกแต่งเป็นลายไม้ก็ดูเพิ่มความหรูหรา หน้าจอ touch screen ค่ะได้เป็นเบาะหนัง มีช่องใส่แก้วน้ำ2ช่องค่ะนะคะ ปรับแอร์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ช่องเสียบ USB นะคะ พวงมาลัยโอ้โห พวงมาลัยก็มีตกแต่งลายไม้ นะคะ ซูซูกิเออร์ติก้าเมื่อกี้น้ำหนึ่งบอกว่าเซียนต้าใช่ไหม ไม่ทักเลย อันนี้คือเออร์ติก้า เดี๋ยวดูก่อน ซูซูกิเออร์ติก้า 1.5 GX นะคะ เป็นรถ turn เข้ามานะคะ 449,000 ไมล์35,000 โลนะคะ เมื่อกี้น้ำหนึ่งน่าจะบอกเซียนต้าไปแน่นอนนะคะ ขอประทานอภัย อันนี้เป็นเออร์ติก้านะ เป็นเออร์ติก้า ซูซูกิเออร์ติก้าอ่ะ ปรับจูนหน่อย <laughs> อันนี้ก็เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เอาละค่ะนะคะ อันนี้ก็พาดูคร่าวๆ จริงๆ เรามีรถเยอะกว่านี้มากๆเลย สนใจยังไงก็สามารถติดตามติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้ ดูคลิปน้ำหนึ่งนะคะ ชอบรุ่นไหนคันไหนสมมุติว่าอาจจะ ตากล้องอาจจะแบบเลื่อนผ่านรถสักคันนึง น้ำหนึ่งอาจจะไม่ได้พูดพี่ขาถามมาได้เลยว่าเห็น Vios รุ่นนี้คันนี้นะคะ หรือเห็นทะเบียนเล็กๆนิดน้อยๆ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะนะคะ อย่าเพิ่งเก็บไว้ในใจนะในเรื่องของเครดิตนะคะ โทรมาสอบถามปรึกษากันได้เผื่อมีช่องทาง ช่วยเหลือลูกค้าลูกค้าจะได้เอารถขับเอาไปใช้งานนะคะ เอาไปหาเงินเนาะแล้วก็ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วแป๊บเดียวเองนะคะตอนช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะเอารถไปขับไปใช้งานเอาไปท่องเที่ยวได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่ะเครดิตเมื่อกี้ขอนิดนึงนะ ที่บอกว่าอะไรที่มันออกง่ายนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าพี่ขามีเครดิตไม่มีเครดิตสามารถออกได้ ทั้งหมดที่น้ำหนึ่งบอกจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ คุณจะได้ไม่พลาด จะได้มี เวลาเพชรยนต์นะคะ มีรถสวยๆนะคะ มันจะได้เตือนเนาะคุณจะได้เห็นรถสวยๆสภาพดีนะคะ แล้วก็มั่นใจนะคะ ซื้อรถใช้ได้ยาวๆ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ